สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio คลิปนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Body of Lies หนังปี สองพันแปด จะเป็นอย่างไรเมื่อผู้ก่อการร้ายยุคใหม่ เลือกใช้การสื่อสารและการออกคำสั่งในกลุ่ม โดยวิธีแบบโบราณนั่นก็คือการออกคำสั่งโดยตรง แบบปากต่อปากคนต่อคน โดยใช้เทคโนโลยีให้น้อยที่สุด นั่นจึงเป็นเรื่องยากที่ทาง CIA จะดักฟังหรือตรวจสอบโดยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ในเมื่อผู้ก่อการร้ายใช้วิธีการเก่าๆ CIA ก็ต้องใช้วิธีการเก่าๆเช่นกันนั่นคือการส่งเจ้าหน้าที่ยอดฝีมือลงไปปฏิบัติการ เพื่อติดตามจับกุมหัวหน้าผู้ก่อการร้ายที่โคตรอันตราย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่เมืองแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษในตึกอาคารห้องเช่า ในย่านราคาถูกที่มีผู้คนหนาแน่น ภายในห้องมีชายชาวมุสลิมสามคนพักอยู่ที่นั่น ในเวลานั้นพวกเขาได้เปิดดูวิดีโอ ที่กำลังถ่ายชายชราที่ดูมีอำนาจกำลังพูดถึงการทำสงครามต่อสู้กับอเมริกา เขาเป็นตัวแทนของมุสลิมที่ต้องการทวงคืนอิสรภาพนะครับ ในเวลานั้นในห้องพักมีชายที่กำลังต่อวงจรไฟฟ้าบนโต๊ะ เด็กชายวัยรุ่นที่กำลังชงกาแฟ และชายหนุ่มอีกคนที่กำลังนอนหลับอย่างสบายใจ ในเวลาเดียวกันที่ด้านนอกของอาคาร หน่วยสวัสดที่ได้รับสัญญาณบุกแล้ว ก็ค่อยๆบุกเข้าไปในตัวอาคาร พร้อมๆกับที่มีคนงานมาส่งนม มาวางนมให้ลูกค้าประจำที่หน้าประตู เมื่อหน่วยสวัสดเข้ามาในตึกเด็กหนุ่มที่ชงกาแฟเนี่ยก็รู้ตัว จึงรีบเรียกพี่ชายที่กำลังหลับอยู่ในตอนนั้น จากนั้นชายที่ต่อวงจรไฟฟ้าเนี่ยก็ได้กดระเบิดขึ้น ซึ่งมันก็ทำให้พื้นที่บริเวณนั้นพังเละ และมีผู้คนบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ตัดมาที่ซามารา อิรัก โรเจอร์เฟอร์ริส ชายหนุ่มอเมริกัน ที่รักชาติยิ่งชีพ เขาเป็นสายที่ทางหน่วยสืบราชการลับส่งตัวมา เพื่อแฝงตัวทำงานในอิรัก ในขณะที่เอ็ดฮอปแมน ชายวัยกลางคนเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ CIA หัวหน้าของเขาก็กำลังร่างแผนที่จะจัดการกับผู้ก่อการร้ายที่โคตรอันตราย เพื่อนำไปเสนอต่อคณะกรรมการระดับสูงต่อไป เขาเสนอให้มีการจัดตั้งหน่วยงานลับเพื่อจัดการกับผู้ก่อการร้าย โดยละทิ้งเทคโนโลยีที่โคตรล้ำ และกลับไปใช้วิธีโบราณด้วยการสั่งแบบปากต่อปากครับ โดยการให้ส่งคนเข้าไปแฝงตัวในพื้นที่ ในเวลาไม่ห่างกันเฟอร์ริสก็กำลังนั่งรอคู่หูคนเก่งของเขาอย่างบาซัม ซึ่งบาซัมเนี่ยก็เป็นทั้งเพื่อนและคู่หูนะครับ ซึ่งด้านบาซัมก็ได้บอกข้อมูลกับเฟอร์ริสว่ามีชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่านิซา ซึ่งตัวของบานิซาเนี่ยมันก็เป็นพวกข้างศาสนาครับ ที่ได้เข้าร่วมกับพวกขบวนการบากิสและจีฮัดที่จู่ๆก็เกิดกลัวตาย พอถูกสั่งให้ไปพลีชีพ มาเลยอยากเป็นฝั่งมาอยู่ข้างเดียวกับ CIA ตอนนี้บาซัมได้ขับรถพาเฟอร์ริสไปที่บ้านของนิซาที่นอกเมือง ในเวลาเดียวกันนั้น เหนือท้องฟ้าก็มีโดรนจากทีมปฏิบัติการ ที่ล็อกเป้าหมายติดตามตัวจากสัญญาณโทรศัพท์ของเฟอร์ริสและถ่ายภาพเขากลับไปที่ห้องปฏิบัติการ แต่หลังจากที่เฟอร์ริสและบาซัมมาถึงที่นัดนิซาก็บอกให้คนใดคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปในบ้านเขา ซึ่งบาซัมก็เป็นคนอาสาเข้าไป และได้บอกกับเฟอร์ริสว่าถ้าเขาโดนจับตัวได้ ให้เก็บเขาได้เลยเพราะเขาไม่อยากตายเพราะฝีมือของพวกนั้น แต่หลังจากที่บาซัมกลับออกมา นิซาก็เดินออกมาด้วย ซึ่งมันก็บ่นกับเฟอร์ลิสว่ามันเนี่ยเป็นคนมีอนาคตเรียนจบด็อกเตอร์ไม่ควรต้องไปพลีชีพอย่างนั้นนิซาได้บอกว่าตัวของมันเนี่ยรู้ว่ามี safe house ลับที่พวกผู้ก่อการร้ายใช้ซ่อนตัวอยู่ทางเหนือนะครับและยังได้มอบวิดีโอที่ถ่ายภาพของชายชราตอนต้นเรื่องซึ่งมันก็มีชื่อว่าอันซาลิมเป็นหัวหน้าขบวนการก่อการร้ายที่กำลังพูดถึงการระเบิดรถบัสที่เชฟฟิลด์ที่อังกฤษในอาทิตย์ก่อนนะครับและได้สั่งให้พี่น้องที่เหลือเนี่ยทำตามแผนที่วางไว้ด้านเฟอร์ลิสเลยบอกซินนี่กับเอ็ดที่เป็นหัวหน้าทีมปฏิบัติการเฟอร์ลิสได้ขอให้เอ็ดช่วยนิซาให้ได้หลบภัยที่สหรัฐแต่ทว่าเอ็ดเนี่ยกลับปฏิเสธครับและบอกให้ทิ้งนิซาไปซะด้านเฟอร์ลิสเลยพยายามหลอกถามนิซาเพื่อให้ได้ข้อมูลมากกว่าเดิมแต่ทว่านิซาเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะรู้ว่าโดนหลอกเช่นกันและโคตรโกรธมากเลยจะเข้ามาทำร้ายเฟอร์ลิสเฟอร์ลิสเลยชักปืนขู่และยึดโทรศัพท์ไว้ตัดไปที่สำนักงานใหญ่ CIA ด้านเอ็ดกำลังนั่งดูภาพที่ถ่ายจากโดรนได้ซึ่งมันก็กำลังจับภาพเฟอร์ลิสที่กำลังปฏิบัติการที่อิรักในตอนนี้เฟอร์ลิสได้ให้บาซัมติดตามนิซาที่กำลังขี่จักรยานเข้ามาในตัวเมืองแต่จู่ๆก็มีรถตู้คันสีดำและกลุ่มชายฉกรรจ์ขับมาดักหน้านิซาไว้และได้กระหน่ำยิงไปใส่ไม่ยั้งจนล้มและได้แบกตัวนิซาขึ้นรถตู้ไปแต่ทว่าเฟอร์ลิสที่ซุ่มดูอยู่นั้นก็ลั่นไกเก็บนิซาลงไปเพื่อป้องกันไม่ให้นิซาเนี่ยเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขาเมื่อเก็บงานเรียบร้อยเขาก็รายงานเรื่องนี้กับเอ็ดว่าจะไปที่ safe house ลับที่นิซาเคยบอกไว้เมื่อไปถึงเฟอร์ลิสก็เปลี่ยนชุดให้เหมือนชาวอาหรับในพื้นที่ก่อนจะเข้าไปบอกกับบาซัมว่าถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาก็ให้เก็บเขาได้เลยก่อนจะเดินไปที่ตัวบ้านแล้วบอกกับชายที่ยืนอยู่หน้าบ้านว่าเขารถเสียและต้องการให้ช่วยซึ่งชายคนนั้นมันก็หันไปเรียกชายคนที่อยู่ในตัวบ้านออกมาและถามกับเฟอร์ลิสว่าคุณมาจากไหนเฟอร์ลิสตอบกลับว่าแบกแดดมันเลยบอกให้ค้นตัวเฟอร์ลิสด้านบาซัมที่ standby ก็เล็งปืนไปยังชายคนนั้นและลั่นไกเก็บมาลงไปส่วนเฟอร์ลิสก็ได้คว้าปืนที่ซ่อนไว้ในเสื้อกระหน่ำยิงไปใส่ชายคนด้วยเสียงปืนที่ดังขึ้นมันก็ทำให้คนในบ้านเนี่ยรู้ตัวและกระหน่ำยิงเข้ามาใส่เฟอร์ลิสด้านบาซัมที่เห็นท่าไม่ดีเขาก็ติดต่อขอความช่วยเหลือให้ส่งทีมมาช่วยหลังจากจัดการคนที่เฝ้าประตูคนสุดท้ายได้แล้วเฟอร์ลิสก็บุกเข้าไปในบ้านแต่ปรากฏว่ามีชายคลั่งถือระเบิดและยิ้มให้กับเขาเฟอร์ลิสเลยรีบเก็บชายคนนั้นแต่ก็สายเกินไปเพราะชายคนนั้นเนี่ยได้กดระเบิดแล้วแต่ทว่าตัวของเฟอร์ลิสเองนั้นก็วิ่งออกมาได้ทันนะครับพร้อมตะโกนร้องให้บาซัมเนี่ยหลบระเบิดนะครับเมื่อเกิดการระเบิดมันก็ทำให้เฟอร์ลิสเนี่ยถูกแรงระเบิดเต็มๆแต่พี่แกก็สามารถรอดออกมาได้จากนั้นเฟอร์ลิสก็รีบคว้าถุงใส่ซีดีและเก็บแผ่นซีดีที่ยังไม่ไหม้ไฟขึ้นรถขับหนีออกไปแต่ไม่นานนักก็เกิดการระเบิดขึ้นอีกครั้งในเวลานี้ด้านหลังเนี่ยก็มีคนขับรถตามพวกเขามาด้วยเฟอร์ลิสเลยคว้าปืนกลยิงสกัดจนรถของพวกมันชนกันในเวลานั้นทีมช่วยเหลือเนี่ยก็ได้ส่งฮอมาสองลำเรียกได้ว่ามาทันเวลาพอดีนะครับแต่ผู้ก่อการร้ายก็ได้ใช้ อาร์ พี จี ยิงไปใส่รถของเฟอร์ลิสและบาซัมแรงระเบิดทำให้ร่างของบาซัมกระจุยก่อนที่ทหารจะได้เข้ามาช่วยแบกตัวเฟอร์ลิสที่ได้รับบาดเจ็บหนักออกไป ซึ่งในตอนนั้นตัวของเฟอร์ริสก็เอาแต่เพ้อเรียกชื่อของบาซัมเจ้าหน้าที่เลยต้องฉีดยาระงับประสาทจนพี่แกหลับไป เมื่อเฟอร์ริสฟื้นกลับขึ้นมา เขาก็กำลังถูกหมอประจำฐานทัพทำการรักษาอาการบาดเจ็บให้กับเขา หลังจากได้สติเขาก็ได้รับสายจากเอ็ดเขาบอกว่าได้เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถสืบหาข้อมูลคนต้องสงสัยได้กว่า เจ็ดร้อยสิบสอง เบอร์ และรู้ที่ซ่อน safe house ลับที่ฮามานที่พวกจิฮัดใช้ซ่อนตัวด้วย เอ็ดเลยบอกให้เฟอร์ริสไปเริ่มงานใหม่ที่ฮามานทันที เพื่อไปแทนหัวหน้าหน่วยเดิมที่ประจำการที่นั่น ที่มีชื่อว่าฮอลิเดย์และต้องประสานงานกับหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับของจอร์แดน ที่มีชื่อว่าฮานิที่เป็นคนมือพระกาฬเช่นกัน หลังจากที่วางสายแล้วเฟอร์ริสก็ได้เก็บเอาชิ้นส่วนกระดูกของบาซัมมาเก็บไว้ด้วยความคิดถึงนะครับที่ต้องเสียเพื่อนไป ในวันต่อมาหลังจากที่ลงเครื่องที่อามานประเทศจอร์แดนแล้ว ก็มีชายคนหนึ่งมารอรับเฟอร์ริสซึ่งเขาก็มีชื่อว่าสคิปซึ่งตัวของสคิปก็เป็นหนึ่งในทีมสอบสวน CIA ที่ประจำการอยู่ที่นี่ หลังจากพาเฟอร์ริสไปเก็บข้าวของแล้วสคิปก็ได้พาเขาไปที่สถานทูตสหรัฐประจำอามาน เพื่อเจอกับฮอลิเดย์หัวหน้าชุดปฏิบัติการคนเก่าที่นี่ แต่ดูเหมือนว่าฮอลิเดย์เนี่ยจะค่อยขัดใจเฟอร์ริสไปทุกเรื่องนะครับ เขาได้บอกว่าแหล่งกบดานที่เอ็ดบอกมานั้น มันเป็นแค่บ้านพักของชาวจอร์แดนธรรมดา และยังไม่เคยติดตามงานต่ออีกเลยเพราะมองว่ามันคงไม่จำเป็น จนแม้แต่เรื่องที่เฟอร์ริสขอร้องให้เขาช่วยติดต่อกับฮานิที่เป็นหัวหน้าหน่วยสืบสวนของจอร์แดน ซึ่งบักฮอลิเดย์เนี่ยมันก็ปฏิเสธเหมือนเดิมครับ ด้านเฟอร์ริสจึงได้ใช้อำนาจที่เอ็ดให้มาทำการปลดฮอลิเดย์ออกจากตำแหน่งทันทีนะครับ และได้เข้าไปคุมแทน แน่นอนว่ามันทำให้ฮอลิเดย์เนี่ยโคตรไม่พอใจ และได้บอกกับเฟอร์ริสว่าเขาจะคอยดูตอนที่เฟอร์ริสและเอ็ดเนี่ยลงไม่เป็นท่านะครับ หลังจากนั้นเฟอร์ริสก็เรียกประชุมทีม และขอให้สคริปติดต่อให้เขาเจอกับฮานิในช่วงบ่ายเฟอร์ริสก็เดินทางไปเจอกับฮานิและทักทายฮานิตามธรรมเนียมชาวอาหรับครับนั่นเลยทำให้ฮานิมองว่าเฟอร์ริสเนี่ยแตกต่างจากคนอเมริกาทั่วไป ดูมีมารยาทและเข้าใจวัฒนธรรมชาวอาหรับเป็นอย่างดี จนเขายอมร่วมมือด้วย แต่ฮานิก็ยื่นคำขัดว่าหากจะร่วมมือกับเขาเฟอร์ริสเนี่ยต้องห้ามโกหกครับ จากนั้นเฟอร์ริสก็นำข้อมูลลับที่ทาง CIA สืบมาได้ เกี่ยวกับอันซาลิมส่งให้กับฮานิไป และได้ขอให้ฮานิเนี่ยส่งคนไปทำงานแฝงตัวตามสืบ safe house ลับที่ว่านั้น วันต่อมาสคริปก็ได้พาเฟอร์ริสไป safe house ที่เป็นเป้าหมายของพวกเขา พวกเขากำลังจับตาดูชายคนหนึ่งที่เป็นหนึ่งในผู้ก่อการร้าย ซึ่งฮานิก็ส่งคนมาตามสัญญาเช่นกัน แต่ก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อเอสแอบส่งคนของตัวเอง เข้ามาร่วมในแผนการนี้ด้วยโดยไม่ได้บอกเฟอร์ริสจนทำให้เป้าหมายเนี่ยไหวตัวทันและสามารถหนีไปได้ เฟอร์ริสที่กลัวว่าแผนจะพัง เขาเลยตามชายคนนั้นไป และได้ใช้มีดแทงเข้าไปใส่ชายคนนั้นจนเสียชีวิต แต่เขากลับถูกหมาจรจัดรุมกัดที่ขาระหว่างหนีนะครับ เขาเลยโทรให้สคริปมารับตัว หลังจากที่สคริปเห็นแผลแล้ว และได้พาเฟอร์ริสมารักษาที่คลินิกเอกชน เพราะอาจจะติดเชื้อพิษสุนัขบ้าได้ เนื่องจากว่ามันระบาดหนักในแถบนี้ครับ ซึ่งก็มีไอชาพยาบาลสาวแสนสวยมารักษาให้กับเขา ซึ่งตัวของเฟอร์ริสนั้นก็ดูเหมือนจะถูกใจไอชาด้วย เลยพยายามตีสนิทไป หลังจากได้ฉีดแล้วเขาก็ได้บอกให้เฟอริสเนี่ยกลับมาฉีดอีกห้าเข็มนะครับแต่ไม่ต้องมาที่นี่ก็ได้และให้เลือกที่ที่สะดวกแทนหลังจากกลับไปยังสถานทูตเฟอริสเนี่ยก็โคตรโกรธมากและแอบโทรไปโวยวายกับเอสที่ทำอะไรลับหลังเขาจนเกือบเสียแผนที่วางไว้และได้ขอให้เอ็ดเนี่ยเลิกแทรกแซงปฏิบัติการด้วยก่อนที่เขาจะเดินทางไปเจอกับฮานิและขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ฮานิก็ไม่ถือสาและบอกว่าเฟอริสตัดสินใจได้ดีที่จัดการชายคนนั้นและทำเหมือนว่าชายคนนั้นเนี่ยถูกปล้นจนพวกผู้ก่อการร้ายหลงเชื่อและไม่สนใจแม้แต่น้อยและได้พาเฟอริสกลับไปดูชายที่เป็นตัวการที่ถูกส่งมาป่วนจนแผนก็พังลงตอนนี้มันกำลังถูกทรมานอยู่ในห้องถัดไปไม่นานหลังจากนั้นพวกผู้ก่อการร้ายก็ได้วางระเบิดที่ตลาดนอร์ทดัมที่มีคนชุกชุมในเนเธอร์แลนด์ในขณะที่นักท่องเที่ยวสามีภรรยาชาวจีนกำลังถ่ายรูปอยู่นั้นแรงระเบิดก็ทำให้ตึกพังควันไฟและฝุ่นปกคลุมไปทั่วในตอนนั้นด้านนักข่าวเนี่ยได้พูดถึงความเชื่อมโยงเกี่ยวกับการระเบิดที่อังกฤษด้วยหลังจากดูข่าวจบฮานิก็ได้พาเฟอริสมานั่งรถเล่นนอกเมืองฮานิได้บอกว่าการระเบิดในอัมสเตอร์ดัมนั้นเป็นผลงานของอันซาลิมก่อนจะพาเฟอริสไปเจอกับชายคนหนึ่งที่ถูกผ้าคลุมคลุมปิดหน้าไว้ฮานิได้บอกว่าชายคนนี้เนี่ยมีชื่อว่ามุสตาฟาคารามิเป็นส่วนหนึ่งในขบวนการก่อการร้ายฮานิได้ยื่นโทรศัพท์ให้ชายคนนั้นคุยกับแม่ที่ไม่ได้เจอลูกชายมาโคตรนานซึ่งแม่ของคารามิเนี่ยก็ดีใจและก็ขอบคุณที่ลูกชายของตนทำหลายสิ่งหลายอย่างให้กับเธอแต่ในความเป็นจริงฮานิเนี่ยกลับเป็นคนส่งของและที่พักให้กับแม่ของคารามิครับเพื่อซื้อใจและให้คารามิเนี่ยยอมเป็นสายให้กับเขาก่อนจะปล่อยตัวคารามิกลับไปแต่พอเฟอริสกลับมาถึงห้องพักเขาก็เจอกับเอสที่มาดักรอเขาอยู่ในห้องนะครับเอสได้บอกกับเฟอริสว่าเขารู้เรื่องของคารามิแล้วในวันต่อมาเอ็ดกับเฟอริสก็เดินทางไปเจอกับฮานิซึ่งเอ็ดก็พยายามบีบบังคับให้ฮานิส่งตัวคารามิให้กับเขาแต่ฮานิก็ปฏิเสธครับหลังจากกลับออกมาเฟอริสก็ถามเอ็ดถึงเรื่องของอันซาลิมว่ามีประวัติยังไงเอ็ดได้บอกว่าอันซาลิมเป็นคนที่เกิดในครอบครัวที่อบอุ่นแต่ครอบครัวโดนเก็บโดยพวกฮาเฟสฮาซัดเขาเลยต้องย้ายไปที่ซาอุและเรียนจบด็อกเตอร์ด้านฟิสิกส์วิศวกรรมที่ริยาดและมาทำงานที่ฮามานหลังจากจบปริญญาตรีแล้วอันซาลิมก็เรียนต่อที่นอร์ทแคโรไลนาอันซาลิมพยายามทำตัวทำตัวแต่ลึกๆกับอยากแสดงอำนาจใจจะขาดนะครับหลังจากที่รู้ข้อมูลแล้วเฟอริสก็ขอให้เอ็ดปล่อยให้เขาคุมงานโดยไม่เข้ามาก้าวก่ายไม่นานนักเอ็ดก็เดินทางกลับไปเขาได้สั่งให้สคริปแอบไปจับกุมตัวคารามิแต่สคริปทำพลาดปล่อยตัวคารามิหนีไปได้ในขณะที่เฟอริสที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวก็กำลังไปที่คลินิกของไอซ่าเพื่อฉีดยาแก้พิษสุนัขบ้าเข็มที่สองครับและได้ขอเดทกับเธอด้วยด้านไอซ่าเลยพาเฟอริสไปที่ค่ายอพยพชาวปาเลสไตน์เพื่อลองใจซึ่งเฟอริสก็สามารถผ่านไปได้แบบสบายๆนะครับก่อนที่ทั้งคู่จะไปนั่งกินแล้วคุยกันแต่ในตอนขากลับฮานิกับสองคนมาพาเขาขึ้นรถและพาไปดู safe house ที่กำลังถูกเพลิงไหม้ก่อนจะพาไปเจอกับฮานิที่จับตัวสคริปมาด้านฮานิถามเฟอริสว่ารู้เรื่องที่สคริปทำไม เฟอร์ริสตอบกลับไม่รู้แต่ทว่าฮานิเนี่ยก็ไม่เชื่อฮานิได้บอกว่าตอนนี้ safe house เนี่ยได้หายไปแล้วทำให้ไม่สามารถตามรอยอันสลิมได้ซึ่งมันก็ทำให้เขาเนี่ยโคตรโกรธมากและได้ให้เวลาเฟอร์ริสสิบสองชั่วโมงไปจากจอร์แดนซะไม่งั้นเขาจะไม่รับประกันความปลอดภัยด้านเฟอร์ริสที่โคตรโกรธสคริปก็ได้เข้าไปซัดใส่ไม่ยั้งและทิ้งตัวของมันไว้ที่กองขยะแบบนั้นเมื่อเฟอร์ริสเดินทางไปถึงวอชิงตันเขาก็ได้ไปเจอกับเอ็ดแล้วบอกเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ท่าทีของเอ็ดที่กวนประสาทเขามันก็ทำให้เฟอร์ริสเนี่ยของขึ้นเลยเตะไปใส่เก้าอี้ของเอ็ดจนทำให้เอ็ดเนี่ยหน้าหงายครับหลังจากนั้นเขาก็เสนอแผนการกับเอ็ดว่าทำไมเราถึงไม่จะตั้งขบวนการก่อการร้ายขึ้นมาอีกกลุ่มเพื่อแข่งกับอันซาลิมแล้วรอให้อันซาลิมมาติดเบ็ดเองล่ะซึ่งเอ็ดที่ได้ยินก็เห็นด้วยจากนั้นเอ็ดก็ส่งเฟอร์ริสไปเจอกับกาแลนมือดีอีกคนที่ช่วยได้เฟอร์ริสบอกกาแลนว่าเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่เป็นนกต่อได้ที่เป็นตัวเชื่อมโยงไปถึงตัวของอันซาลิมได้โจรได้ชื่อโอมาซาดิกีชายหนุ่มจอร์แดนเป็นสถาปนิกที่ได้รับเงินนายหน้าจากองค์กรการกุศลอิสลามและเป็นคนคอยจ่ายเงินให้กับพวกขบวนการจิฮัดอีกทีในวันต่อมาเฟอร์ริสก็เดินทางไปที่ดูไบเขาย้อมสีผมทองและปลอมตัวเป็นตัวแทนบริษัทมาคุยธุรกิจกับซาดิกีแต่กลับจัดฉากให้ซาดิกีเนี่ยถ่ายรูปกับอามาซีทนายความที่เกี่ยวพันกับขบวนการอาไกดาเพื่อทำการแบล็กเมย์หลังจากที่ได้ข้อมูลแล้วเขาก็โอนถ่ายข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ส่งให้กับกาแลนแอบตกแต่งบัญชีการเงินใส่ความซาดิกีให้เขาแอบโอนเงินไปยังกลุ่มพี่น้องผู้ดูแจ้งเป็นเงินมากกว่าปกติเพื่อกระตุ้นให้พวกที่อยู่ซาอุเนี่ยเกิดความสงสัยจนกระทบไปถึงกลุ่มจีฮัดที่อยู่เบื้องหลังครับเพื่อให้พวกเขาตามแกะรอยอันซาลิมได้จากนั้นเฟอร์ริสก็รีบหนีออกมาจากที่นั่นก่อนที่ซาดิกีจะกลับเข้ามาวันรุ่งขึ้นเฟอร์ริสก็บอกกับเอ็ดว่าเขาจะกลับไปที่วอชิงตันแต่กลับถูกสั่งให้ไปรับงานต่อที่ฮามานแทนนะครับเมื่อลงมาจากเครื่องเขาก็ต้องไปหาฮานิที่รออยู่แล้วด้านฮานิได้บอกเรื่องของไอซ่าว่าเขาตามคุ้มกันเธอและเตือนเฟอร์ริสว่าอย่าโกหกและอย่าปิดบังเขาอีกนะครับหลังจากกลับออกมาเฟอร์ริสก็โทรเลื่อนนัดกับซาดิกี้และได้ขู่สคริปที่มารับเขาว่าครั้งนี้ตัวของนายต้องฟังคำสั่งเขาคนเดียวก่อนจะเดินทางไปเจอกับไอซ่าเพื่อฉีดวัคซีนเข็มต่อไปด้านไอซ่าได้บอกว่าพี่สาวของเธอเนี่ยอยากเจอตัวเขาและก่อนจะไปเฟอร์ริสเนี่ยก็แอบซื้อขนมไปเป็นของฝากเธอนะครับเมื่อเฟอร์ริสมาถึงบ้านของไอซ่าเขาก็มอบขนมให้กับเธอไปส่วนด้านไอซ่าได้แนะนำคาร่าพี่สาวที่ดูเคร่งขรึมและหลานๆของเธอให้เฟอร์ริสได้รู้จักครับแต่ในระหว่างมื้ออาหารนั้นคาร่าก็ถามเฟอร์ริสว่าทำงานอะไรเฟอร์ริสเลยโม้ตอบกลับไปว่าเขาเนี่ยเป็นที่ปรึกษาทางการเมืองแต่ทว่าเรื่องนี้มันก็ดูเหมือนจะทำให้คาร่าเนี่ยไม่พอใจนักและพยายามจะถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเลยทำให้เฟอร์ริสเนี่ยโคตรอึดอัดแต่ก็พยายามอธิบายจนไอซ่าที่เห็นท่าไม่ดีต้องออกมาห้ามศึกไว้หลังจากกลับออกมาแล้วไอซ่าเนี่ยก็ได้ขอโทษเฟอร์ริสแทนคาร่าเพราะพี่สาวของเธอนั้นเจอเรื่องแย่ๆในช่วงสงครามอิรักอิหร่านแต่ใจจริงคาร่าเนี่ยกลับอยากย้ายไปอยู่ในอเมริกาด้านเฟอร์ริสเลยแอบแซวไอซ่าว่าให้คาร่าแลกพาสปอร์ตกับเขาจะได้ไปอเมริกาและในตอนที่เฟอร์ริสจะจับมือไอซ่าเพื่อลานั้นไอซ่ากลับแหงนหน้ามองดูคาร่าพี่สาวจากด้านบนจนไม่กล้าจับมือของเฟอร์ริสแต่มันก็มีคนหลายคนมองดูเธอนอกจากพี่สาวเช่นกันในเวลาต่อมาเฟอร์ริสก็ไปเจอกับฮานิซึ่งด้านฮานิก็นำรูปถ่ายของซาดิกี้ที่ไปเที่ยวผับไซโคนกับอามาซี่มาให้กับเฟอร์ริสดู ด้านฮานิสงสัยว่าซาดิกี้เนี่ยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการผู้ก่อการร้ายเลยต้องการให้เฟอร์ริสช่วยเขาตรวจสอบอีกแรงแต่เฟอร์ริสกลับปิดบังเรื่องที่เขาทำไว้กับซาดิกี้ครับในเย็นวันนั้นเฟอร์ริสก็ได้บอกให้กาแลนพิมพ์ข้อความปลอมจากอีเมลของซาดิกี้ส่งไปยังพี่น้องผู้รู้แจ้งของเขาว่าตอนนี้ได้เวลาที่เริ่มงานและใช้ภาษาอาหรับในการพิมพ์เพื่อเป็นการกระตุ้นความสนใจของอันซาลิมครับในวันต่อมาเฟอร์ริสก็โทรหาซาดิกี้และอ้างว่ามีปัญหาเรื่องวัสดุที่เขาต้องขอให้ซาดิกี้เดินทางข้ามประเทศไปตุรกีเพื่อเจอกับหัวหน้าวิศวกรโดยเขาได้จัดเตรียมทุกอย่างเอาไว้เพื่อจะเก็บหลักฐานมาใส่ร้ายซาดิกี้อีกทีเขาจะฉากวางระเบิดที่ฐานทัพอเมริกาเพื่อทำให้ดูเหมือนซาดิกี้เนี่ยกลายเป็นหัวหน้าขบวนการผู้ก่อการร้ายหน้าใหม่เพื่อรอให้ตัวของอันซาลิมสนใจหลังจากข่าวไปทั่วเฟอร์ริสก็สั่งให้กาแลนใช้อีเมลซาดิกี้ออกข้อความแถลงการรับผิดชอบและให้อีเมลตอบกลับทุกฉบับส่งตรงไปยังอีเมลของซาดิกี้และนั่นมันก็ดูเหมือนจะได้ผลครับมันทำให้อันซาลิมเริ่มสนใจในตัวของซาดิกี้แล้วในเวลานั้นซาดิกี้ที่กำลังถูกหลอกให้ไปคุยเรื่องงานกลับได้รับอีเมลจากพี่น้องผู้รู้แจ้งที่ส่งมาแสดงความยินดีที่คุณนั้นได้จัดการกับอเมริกาได้สมใจด้านซาดิกี้ที่รู้ความจริงก็รีบเดินทางกลับด้วยรถส่วนตัวด้วยความหวาดระแวงในเช้าวันต่อมาเฟอร์ริสก็ได้รับสายจากเอสซึ่งเขาก็โคตรดีใจที่ได้ยินเสียงของอันซาลิมที่โทรไปหาซาดิกี้ตามแผนที่วางไว้แต่เฟอร์ริสที่เป็นห่วงความปลอดภัยของซาดิกี้เลยต้องการจะคุมตัวของมันไว้เลยบอกกับเอสไปว่าเขาจะไปจับตัวของซาดิกี้แต่เอสก็พยายามห้ามไว้แต่เฟอร์ริสก็ไม่ฟังและตอนนี้เขาก็ไปถึงที่พักของซาดิกี้แล้วในตอนนั้นซาดิกี้ที่กำลังออกจากบ้านมาพอดีด้านเฟอร์ริสพยายามจะพาซาดิกี้หนีไปแต่ซาดิกี้ที่ไม่ไว้ใจเฟอร์ริสก็ได้ขับรถหนีไปในเวลานั้นก็ได้มีรถของพวกอันซาลิมตามมาและได้กระหน่ำยิงไปใส่เฟอร์ริสแต่ทว่ากระสุนเนี่ยมันกลับโดนสคริปได้รับบาดเจ็บสาหัสครับส่วนตัวของซาดิกี้นั้นก็สามารถขับรถหนีไปได้โดยมีพวกอันซาลิมตามไล่หลังไปแต่สุดท้ายซาดิกี้ก็ถูกลูกน้องอันซาลิมจับตัวได้และถ่ายวิดีโอไปให้อันซาลิมที่นั่งอยู่ด้านหลังในอีกห้องหนึ่งดูซาดิกี้ได้บอกกับพวกเขาว่ามันไม่ได้เป็นคนระเบิดฐานทัพอเมริกาแต่ถูกชายอเมริกันคนหนึ่งจัดฉากใส่ร้ายในตอนที่เขารับงานสถาปนิกหลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นศพที่อยู่ในกองขยะที่ถูกทิ้งไว้ส่วนทางด้านเฟอร์ริสในขณะที่เขากำลังนั่งเฝ้าสคริปต์อยู่ที่โรงพยาบาลเขาก็ได้รับสายจากเอสว่าซาดิกี้เนี่ยตายแล้วครั้งนี้มันเกินกว่าที่เขาจะรับได้เฟอร์ริสตอบกับเอสว่าเขาพอแล้วเขาขอออกจากปฏิบัติการเขาเหนื่อยกับการที่ต้องเจอกับปัญหาแล้วพอคนระดับบนอย่างเอสเอาแต่นั่งมองเอกสารแล้วค่อยสั่งเขาแต่เมื่อเฟอร์ริสกลับมาถึงห้องแล้วมันกลับมีซองเอกสารที่สอดไว้ใต้ประตูซึ่งมันก็เป็นรูปถ่ายของเขากับไอชาครับด้วยความร้อนใจเฟอร์ริสก็ขับรถออกไปด้วยความเร็วและโทรหาไอซาแต่มันก็ไม่มีคนรับเมื่อเข้าไปถึงห้องพักก็ได้ยินแต่เสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นอยู่ด้านในแต่เมื่อเข้าไปด้านในมันก็ไม่มีคนอยู่เลยแม้แต่น้อยและมีแค่รอยเลือดติดอยู่ที่ห้องครัวเฟอร์ริสจึงเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากฮานิและได้สารภาพความจริงเรื่องของซาดิกี้ ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนการของเขาและได้ขอร้องฮานิให้ช่วยเหลือไอซ่าครับเขาจะยอมแลกเปลี่ยนตัวกับเธอฮานิที่รู้ความจริงเขาก็โคตรโกรธมากที่เฟอริสกล้าโกหกเขาเลยปฏิเสธที่จะช่วยจนสุดท้ายเฟอริสก็ต้องสมสารกลับไปขอให้เอ็ดช่วยเอ็ดได้บอกกับเฟอริสว่าเป็นไปได้ว่าไอซ่าเนี่ยน่าจะยังมีชีวิตอยู่แต่เธอคงโดนพวกมันรีดเอาข้อมูลหมดแล้วเอ็ดถามต่อว่าทำไมเฟอริสถึงไปขอให้ฮานิช่วยแทนที่จะเป็นเขาแต่ทว่าในตอนนั้นก็มีข้อความจากพวกของอันซาลิมส่งมาให้เฟอริสโทรกลับครับเมื่อโทรกลับไปหลังจากที่พวกมันยืนยันได้ว่าเป็นเฟอริสจริงๆพวกมันก็นัดให้ไปเจอกันที่นอกเมืองโดยส่งรถตู้มารับตัวของเฟอริสจากนั้นพวกมันก็ได้ขับพาเฟอริสข้ามจุดตรวจพรมแดนระหว่างจอร์แดนกับซีเรียไปยังดาราซีเรียรถตู้ได้ขับผ่านทะเลทรายอันรกร้างเป็นระยะทางไกลซึ่งคนขับก็ถูกทิ้งไว้กลางทะเลทรายแล้วจากไปแต่เฟอริสก็ไม่ได้อยู่ลำพังพอมีโดรนที่กำลังจับภาพเขาจากบนท้องฟ้าไม่นานนักก็มีขบวนรถขับตรงมาที่เขาเฟอริสยกมือเป็นสัญญาณในการยอมจำนนและพวกมันได้ขับรถวนรอบตัวเฟอริสจนลมพัดทรายหมุนวนจนโดรนเนี่ยไม่สามารถตรวจจับการมองเห็นได้จากนั้นพวกมันก็ยึดโทรศัพท์เอาถุงคลุมหัวเฟอริสและพาตัวไปขึ้นรถและเมื่อพวกมันขับหนีออกไปรถก็ถูกแยกไปสามทางซึ่งมันก็ทำให้เอ็ดที่ดูภาพผ่านโดรนอยู่นั้นถึงกับไปไม่เป็นนะครับเขาได้แต่ขอโทษเฟอริสที่คราวนี้เขาคงไม่สามารถช่วยอะไรได้แล้วหลังจากที่พาเฟอริสมาถึงปลายทางแล้วพวกมันก็พาตัวเขาไปยังห้องมืดที่มีกล้องวิดีโอตั้งถ่ายภาพเอาไว้เมื่อผ้าคลุมถูกดึงออกเฟอริสก็ได้เจอกับอันซาลิมที่กำลังนั่งมองมาที่เขาเฟอริสถามอันซาลิมว่าตัวของแกเนี่ยซื้อเขาเขามาจากใครเฟอริสจึงดูถูกเขาไปว่านี่มันโง่มากที่เขาไม่รู้ว่ามีคนรอบตัวที่ทรยศเขาเป็นสายข่าวให้กับหน่วยงานของจอร์แดนพอเขาพบว่าคารามิอยู่ในกลุ่มของพวกเขาและนั่นก็หมายถึงอันซาลิมต้องทำงานให้กับ CIA ด้านอันซาลิมที่ได้ยินมันก็โคตรโกรธจนลืมตัวใช้ค้อนตีไปเสียนิ้วก้อยของเฟอริสเฟอริสบอกว่าอันซาลิมอยู่ในแสงสว่างแล้วถ่มน้ำลายใส่หน้าของอันซาลิมไปอันซาลิมตอบกลับว่าไม่มีใครช่วยนายได้หรอกนะเมื่อทรมานเฟอริสเสร็จมันก็สั่งให้ลูกน้องจัดการกับเฟอริสจากนั้นลูกน้องของอันซาลิมก็เดินเข้าไปตัดผ้าที่มัดแขนขาของเฟอริสเพื่อจับกดลงบนโต๊ะที่เตรียมไว้ในขณะที่วิดีโอกำลังอัดอยู่นั้นชายคนนั้นก็ได้พูดกับพระเจ้าของพวกเขาว่าเขาจะลงโทษพวกนอกศาสนาในขณะที่เฟอริสได้คิดย้อนกลับไปมองภาพที่คนนั้นก็เคยสอบสวนผู้ก่อการร้ายแบบนี้เช่นกันและสิ่งนี้มันก็เหมือนย้อนกลับมาที่ตัวเขาภาพที่ชายคนนั้นค่อยๆถูกทรมานจนตายได้หมุนวนในความคิดเขาแต่ในตอนที่เฟอริสจะโดนมีดกรีดท้องมันกลับมีเสียงระเบิดขึ้นและได้มีคนบุกเข้ามาช่วยเขาและไล่เก็บลูกน้องของอันซาลิมทีละคนจนหมดครับและคนที่นำพวกมานั้นก็คือฮานิส่วนอันซาลิมที่คิดว่าคงจะจากไปได้อย่างสบายกลับถูกมาวันเซไกอาลูกน้องคนสนิทของฮานิที่ปลอมตัวมาเป็นคนขับรถเข้าจับกุมได้อย่างง่ายดายเมื่อตื่นขึ้นเฟอริสก็พบว่าเขากำลังถูกรักษาพยาบาลและคนแรกที่มาเยี่ยมคนนั้นก็คือฮานิในตอนนี้เขารู้แล้วว่าตัวของเขาเองนี่แหละถูกจัดฉากฮานิเลยบอกว่าทุกอย่างเป็นแผนการที่เตรียมไว้แม้แต่เรื่องของไอซ่าพอที่จริงแล้วไอซ่าไม่ได้ถูกลักพาตัวไปแต่ฮานิจะฉากแกล้งให้เฟอริสเข้าใจแบบนั้นเพื่อหลอกพาเขาไปจับกุมตัวอันซาลิมเมื่อได้ยินแบบนั้นมันก็ทำให้เฟอริสเนี่ยโคตรโกรธนะครับพอเขาเกือบตายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังดีที่รู้ว่าไอซ่าปลอดภัยเฟอริสถามต่อว่าอันซาลิมที่เขาจับได้นั้นตอนนี้ยังไม่ยอมปริปากเปิดเผยข้อมูลใช่ไหม ฮานิตอบใช่แต่คงอีกไม่นาน หลังจากที่อาการดีขึ้น เฟอร์ริสก็มาเจอเอ็ดที่มาตามเขาให้กลับไปนั่งโต๊ะทำงาน แต่ทว่าเฟอร์ริสที่เบื่อกับสงครามเต็มที่แล้ว เขาก็ปฏิเสธและขอใช้ชีวิตสบายๆต่อที่ตะวันออกกลาง ซึ่งมันก็ทำให้เอ็ดโคตรผิดหวังและบอกว่าเฟอร์ริสคงไม่รักอเมริกาแล้ว แต่คำพูดที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ทำให้เขาเปลี่ยนใจได้เลยแม้แต่น้อย เมื่อเฟอร์ริสออกมาเขาก็แอบมองไอซ่าที่ทำงานอยู่ในคลินิกห่างๆครับ ก่อนจะเดินออกไปซื้อขนม แต่ทว่าในตอนนั้นก็มีคนของ CIA และโดรนที่ติดตามตัวเขาอยู่ ลูกน้องของเอ็ดถามว่ายังจำเป็นต้องตามตัวเฟอร์ริสอีกไหม เอ็ดตอบกลับว่าไม่ต้องแล้ว ตอนนี้เฟอร์ริสเป็นอิสระแล้ว และให้ยกเลิกการติดตามทั้งหมด และหนังก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับ เรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยสนุกเลยทีเดียว โดยหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดศูนย์ คะแนน และได้รับคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไปอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและฟังการสปอยจนจบ แล้วเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ